หาวหันมันยืนสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมตรผู้ทุกคนพี่น้องได้สำหรับมื้อนี้แน่ได้โอ้นี่ไปกินข้าวปลาให้ในน้ำผู้บ่าวผู้สาวอันไทบ้านนี่ดอกใครแม่นมื้อนี้มันได้แต่งตัวเป็นชนเผ่าเขาก่อนชนเผ่าอันอาคาลูมาแน่เนาะบ่ไอโอสอนหนังสือหั่นเด็กน้อยนึงก็ที่ไปรอเด็กไข่ไฟก็กำลังเกี่ยมเจียงเลยเสียงตึกพี่น้องเอ้ยคืออยู่ว่าพี่น้องอาจารย์อยู่ว่าเด้เปทงซาซา ก็นึงเสือเสือไอ้ก็แม่นบ่แม่นเป็นแนวของเขาหรอกครับประยุกต์เอาไอ้โอ้ประยุกต์เอามาเด้อไปนำกันมาพี่น้องไอ้ข้างในก็วันกันมาฮอดอันอยู่หนังอันกกแปกก็ได้บ่นั่นที่เซาอันมักมากินข้าวปลายามกินเจียงแน่นี่กกแปกสองสามกอลอยเลยพาโลมเย็นซอยๆพี่น้องคักตึกอันนี้ใครแม่นอยู่ผู้จ้างก็สาวกำลังเปลี่ยนเจียงให้นุ่งสุดอันชนเผ่าของสาวเราแล้วก็อันนี้สามสี่สามสาวทั้งหลายก็อันกำลังเปลี่ยนเจียง คักตึกพี่น้องเอ้ยเลยเย็นซอยๆคืออยู่อนุงเจียงสาวนายจะเป็นสาวแล้วพี่น้องเอ้ยนุ่ง <laughs> พี่น้องเอ้ยเด็กข้างในสาวๆกำลังอันเปลี่ยนเจียงอันนี้เอาเอาเนี่ยแต่สิงามเนาะมันเฮ็ดเต็มที่สวยสวยเบิ่งท่านนี้เลยลูกบรรดาผู้บ่าวก่อน <laughs> กระเจ้าโอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยบรรยากาศคักตึกรวมผู้ลอยเบิ่งเท่านี้ได้รู้เนาะกำลังสินุ่งเสื้อก็อืมคักคักคักอันนี้แหละส้นเผาจังแม่นส้นเผาแต่แต่นั้นนุ่งรถนุ่งรถโอ้ยสาวสาวงามงามงามสวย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 มันส่งอันส้นเผาเฮาหันแต่เต้นุ่งรถนุ่งรถโอ้สวยสวยสวยเท่เท่เท่เออফুলাแล้วแล้วก็รายงานตัวได้เนาะมีก็นุ่งรถถ้าเสื้ออันส่งหันก็โอ้คักคักคักเท่เท่เท่อันนี้แหละส้นเผาเฮาแท้ๆน่ะ <laughs> คือคือคือในหนึ่งอันไปงานรองอันเพิ่นสิว่ามันจะว้าวเลยเนาะ <laughs> อันนี้อันผู้สาวนี่ โอ้ยงามแท้เนาะเบิ่งทางนี้เด้อดูยังบ่แล้วเทื่อหวายังหลายขั้นตอนเด้เนาะอืมนี่พี่น้องเอ้ยจานตึกผู้สาวหนึงก็น่าอายอยู่ <laughs> พี่น้องได้ใครบรรดาผู้บ่าวผู้สาวผู้บ่าวอันก็อันแต่งมาแล้วเสียงมาแล้วเบิ่งทางนี้เด้อดูบรรดาบ่าวๆชนเผ่าอันดูมาเฮา <laughs> ฟ้าก็ลมเย็นซอยๆอยู่เนาะ
เอามาเด้อ
ผู้มาล่ะผู้มาย่อล่ะ
เออ
ยังโสดหมดทุกคนเด้ออยู่แถวนี้น่ะบางคนแฟนบ่มาก็แสดงว่ายังโสดไปละ
เดี๋ยวเรายังมาเด้อ
พี่น้องให้ยัง
มามามา
จันจันจันเท่เท่
เข้าครับ
เย็นซอยๆเนาะอันนี้มันเก็บอันเก็บวิดีโอก่อนนั่นเขาเก็บภาพบ่าวหวานดาวเร็วผู้มาย่อเด้อผู้มาผู้มา
我出来嘞，
<laughs> ผู้มาสุดละ
我มา出来，比那么久。
เอาเอาเบิ่งข้างนี้เบิ่งข้างนี้วันนี้น่ะคือว่าแจกปานใดวะเนาะ
กินข้าวป่าเด้อ
มากินข้าวปลา
ข้าวป่าได้ด้วย
เว้าเป็นภาษาลาวสูงมันมึงว่าจะได้มากินข้าวปลาเนอะ
เข้าป่าสาลีเนี่ยได้เข้าป่า
เออเออ
ช่าง
สวยสวย <laughs> พี่น้องอันนี้ใครก็กำลังอีเลี้ยวแล้วจูผู้สาวมันก็สวยสวยสวย <laughs> เบิ่งทางนี้เดี๋ยวดูหน่อย <laughs> โย่งามงามงามมีสอยคอเนาะ <laughs> แล้วเราขึ้นเมื่อแล้วพี่น้องไอ้ซุ่มผู้บ่าวน่ะมีเลยบรรยากาศก็คักสุดฟ้าลมเย็นซอยๆเนาะ
มาลีนมาม่วนนำกันเด้อ
เออเออส่วนตัวผู้มาย่อเนอะผู้มาย่อโซล่าเนอะ <laughs> ผู้มาโซล่าล่ะอืมพี่น้องมาเจ้าสนใจเชิญติดต่อยังโสดเด้อเมืองสัมพันธ์เด้อบ่าวเราเร็วเด้อเมืองเท่านี้รู้สลูอีเจอ
มันนี่ว่าเนี่ยเนาะ
<laughs> มันนี่บ้านอ่ะเออแม่เนาะสวยสวยสวย
พอเราเอิ้นมันนี่ว่านี่แหละ
เออ หนึ่งสองเปลี่ยนท่าวันนี้นะปีนหน้ามาทางนี้แมทเออหนึ่งสองเดี๋ยวเอาหนึ่งสองปีนไปทางนี้วันนี้นะเออว่าอายว่าอายหนึ่งไปทางนี้หนึ่งสองหนึ่งสองตัวนี้เด้เออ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 หนึ่งสองสวยสวยอืมโอ้ยแม่นอันวิดีโอมา <laughs> เดี๋ยวพี่น้องเด้อมาเลยดินอันปีใหม่น้ำกันเด้อมาเลย
เดียว
เด้อพี่น้อง
อยู่บ้านอันมันหยังก็
เราเร็ว
เราเร็ว
บ้านเราเร็วเนาะแต่ภาษาเราสูงมันแม่นจะได้ปูมา
มาเด้อ
ปูมา
เออปูมา
กูมาไม่ใช่เด้เออพี่ชอบบ่
มีละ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 โซล่าปูมาย่องอ่ะ <laughs> เออว่าแม่ว่าแม่พี่น้องว่าเป็นภาษาเราสูงแบบส่วนกันมาเล่นอยู่บ้านเฮาอะนะ
ปูมาโซดาเด้อ
กูมาสุดามีนะมาโจ
<laughs> แม่นแม่น
ปูมาโซดาไม่อดตัวเลยเด้
เออ
อะไรเลยเดี๋ยวพอแชมป์กินเรื่องชอบบ่แกเนื้อละเนี่ยเนาะอะไร
ช่วงนี้ฮั่นก็กินข้าวปลาแล้วแล้วก็เดี๋ยวนี้มาเล่นน้ำกันโอเคแล้วเนาะ <laughs> บ๊ายบาย
เออ
โซดาปูมา
มีลาโซดาปูมาย่องเออ <laughs> มาเลยมาเล่นน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อเอาเอาเฮ็ดดอดอดอ
ม่วนนำกันเนาะ
<laughs> เสียบเสียบ
แจ๋ว
บ่าวสาวเราเร็วเด้อ
สาวเราเร็วเด้อ
เออ
ผู้บ่าวเด้อผู้บ่าว
ยังโสดเด้อบ่มีแฟนเด้อเต้
โซเด้อบ่มีแฟน
ผู้บ่าวเด้อ
อยู่
อันนี้บ่าวใต้หลำลำพันเด้อ <laughs> ฮักแพงกันฮักแพงกันโชคดีพี่น้องเอ้ยข้างในก็อันนี้อันท้ายรูปท้ายห้อยแล้วก็แต่งตัวโอเคไหมเล่าใครแม่นมาเนึก
เดียว
มาเด้อกินข้าวปลานำไอโก้เข้า
มาเลิกกินข้าวปลาแล้วก็
เด้อกินเบียร์
ได้ กินเบียร์น้ำกันล่างหนึงก็คือว่าเนาะเนาะยามบุญยามงานนี่ก็จำเป็นได้กินนะเพราะว่าแต่เพิ่นเด้อโตก็แต่ว่าคืนนี้คืนนั้นหั้นเด้อได้มานำกันน้ำน้องน้ำนุงบรรดาสาวๆน้องสาวเอาเบิ่งทางนี้เด้อ
สดม่วนซื้อนำกันเด้อ
เออ อยู่บ้านเราเลี้ยวของเฮานั่นแหละมาเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ อันนี้ຊື່หยังฮู้แหละ
ผู้ใด
เอาเอาเอาชื่อเป็นแบบลาวสูงเฮาเนาะ แนะนำตัวแบบลาวสูงเฮาเนาะ
เออ
อันอ้ายโอนี่ชื่อมันหยังแล้วล่ะ มันนั่นว่าน่ะ
ไอเตะ
<coughs> เออ เกียร์รอเด้อ <coughs> อันนี้นี่ชื่อเกียร์รอ เอาต่อไปเนาะ
ลมเตะ
ซื้อซื้อซื้อละซื้อละสูงเฮานี่นะ
ปะเปียเด้อ
แบบว่าว่าเป็นภาษาละสูงแน่เนาะ
เปียเด้อ
งานนี่มันเกียร์รอเนอะซื้อละสูงต่อไป
วิโจดอเปียนั่นนะ
เนาะ ปะเปียล่ะ
เม
ต่อไปดู
เกียร์เด้อเกียร์เด้อ
เออต่อไปต่อไป
เจเนอร์เด้อเลยอยู่ ลูซ่าเด้อลูซ่า
<laughs> เออ
อันนี้
เอออันนี้รู้ซื้อหยัง
ลบเปีย
รอเปียต่อไป
เออเหนียว
เออต่อไปรู้
เกียร์เจอ
เออต่อไป
นะ
ปอเกียเนาะมี
สะเออสะเออ
เออสะเออต่อไป
ลูซ่าเด้อ
ต่อไป
นางงาม
<laughs> กินเจอเนาะอันนั้นปอนยาวเนาะเออมันมันมันก็มีซื้อลาวสูงเฮาแล้วแล้วก็ซื้อลาวเฮาแล้วเนาะก็
ฮัลโหล
อันอ้ายมาอยู่อ้ายโอ้มาอยู่นำอัน <laughs> อยู่บ้านเราเรียกก็ใช้เกียร์รอเอาซะสูงไกล <laughs> เอาเอาบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายฮักแพงกันเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งทางนี้หมดทุกคนเอาเอาบ๊ายบายเออ
ฮักเด้อ
ว้า
ปีนี้เด้อกินจังปีนี้มื้อสุดท้ายแล้วบ๊ายบายแล้วเด้อปีหน้าค่อยเจอกันใหม่เด้อทีมเฮาเอาบาย
ถ้าไฟฮัก ไปถ้าไฟฮัก
ฝากช่อง YouTube เด้อเด้อว้าวดอยเด้อว้าวไต้หลำเด้อ ไอโอเด้อไอโอเด้อมาอยู่อันน้ำชนเผาลูมาของเฮาน่ะโอ้หลายปีแล้วบ๊ายบาย.